สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่แตงโมเครียดหนักหลายเรื่องอัดอั้นร้องไห้อยู่ในใจจนต้องเข้าไปร้องเพลงล่าสุดเพจสรยุทธ สุทัศนะจินดากรรมกรข่าวโพสต์คลิปเสียงร้องเพลงสุดเศร้าของนางพนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมพร้อมรายงานว่านางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมยอมรับว่าตนเองเครียดหลายเรื่องทั้งคดีแตงโมและเรื่องราวยุ่งเหยิงวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นอัดอั้นร้องไห้อยู่ในใจจึงเข้าไปร้องเพลงมัดซีร้องไห้ในแอปวีซิงใช้ชื่อว่าจุ๋มจิ๋มเพื่อคลายความทุกข์ใจของตัวเองสื่อออกมาผ่านเพลงนี้ถึงความรู้สึกในใจของคุณแม่ว่ากำลังร้องไห้ช่วยให้หายเครียดจนติดอันดับหนึ่งคืออันดับเพชรมีผู้เข้าฟังถึงปัจจุบัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า วิวติดชาร์ตประจำเดือนและท็อปชาร์ตประจำเดือนซึ่งยังมีเพลงอื่นๆที่ร้องไว้ก่อนหน้านี้รวม สี่ร้อยห้าสิบเก้า เพลงต่างมีชาวโซเชียลนั้นเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ